อ่ะไม่เป็นไรครับถ่ายวิดีโอสั้นเฉยๆ มาแล้วครับวันนี้สัตวัฒน์มาเที่ยวที่เดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เอ่ออยากให้ทุกคนรู้ว่าสถานที่นี้ น่าจะอยากมาเที่ยวนะครับ เพราะว่า อ่ามาแม่ปุ๊แล้วก็ อ่าน้องๆนะครับ <laughs> ก็มาแบบมาเที่ยว relax นะครับ อ่าแล้วก็มา จะมีอ่า หลายๆคนนะครับที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ อ่าแล้วมันจะไม่เหนื่อยแล้วก็จะภูมิใจมากที่ทุกคนได้มาเที่ยว แต่ถ้ามีสตางค์มากจะพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับอ่า นี่ครับเสื้อผ้าเยอะแยะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ใครอยากสบายมีชีวิตสบายสบายรีแลกซ์อย่างนี้นะ
บ๊ายบาย หน้าขาวนะ
ก็มานะ
<laughs> ถ้าทุกคนอยากมาเที่ยวเหมือนผมก็คือมาเที่ยว อ่าที่อ่า เดอะมอลล์บางกะปินะครับ แล้วก็ ต้องมาทำกับ Selection นะครับ บริษัท Selection จำกัดนะครับนี่ก็คือบ่าวสัตวัฒน์นะครับ มาเที่ยวตรงนี้ครับ อ่ามีสวยเยอะแยะนะครับข้างบนก็ยังไม่ขึ้นไปเลยนะครับ ตรงน้ำตกนะครับ น่ากินมากเลย นี่นะครับ ยอด ไปสลิปแล้วนะเยอะแยะ โอเคนะครับ อ่า โอเค มีคนเยอะแยะเลยข้างล่าง